อุทยานสวรรค์ หรือหนองสมบูรณ์ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่กลางใจเมืองนครสวรรค์
สวนสาธารณะ เป็นที่ เขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ได้แค่มอง แต่ว่ามือต้องไม่ได้ มองเธอเดินจากไป เป็นของเขา ก็เพิ่งรู้ ที่จริงเธอมองฉันแค่เงา เจ็บแค้นเท่าไร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ในเธอเคยบอกว่าจะรักกัน แต่ไม่กี่วัน เธอก็กลับมาแปลผัน เจ็บแค้นเท่าไร แต่ไม่รู้ทำอย่างไร อยากฆ่าเธอให้ตาย แต่ก็คง ไม่คุ้มค่า เพราะความรักไม่ได้มีไว้ข้างมา และฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น ถึงรัก
นี่คือสะพานแขวนที่อยู่กลาง อุทยานสวรรค์
แต่พูดถึงคุกที่ไรเพื่อนบอกอย่าเข้าไป
ตอนเย็นๆจะมีคนมาให้อาหารปลา
นะ
บริเวณนี้
ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา ได้แค่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มองเธอเดินจากไป เป็นของเขา ก็เพิ่งรู้ สุดท้ายก็ว่างเปล่า ฉันเป็นแค่เงา ไม่มีตัวตน
ทำไมอะ ทำไมเขาต้องทำกับเราแบบนี้ด้วย ไม่เข้าใจ
ทำใจเถอะจิก ถึงคนอื่นเขาไม่รักเรานะ เราก็รักตัวเองดีกว่า
แต่เราไม่เข้าใจ ทำไมต้องทำอย่างนี้กับเราอะทำเหมือนกับเราไม่มีตัวตนอย่างนั้นน่ะทำไมต้องหลอกกันด้วย
แล้วแกจะโวยวายให้ได้อะไรขึ้นมา แกคิดเหรอว่ามีแกคนเดียวในโลกที่ไม่มีตัวตน ขอร้องละจิก อย่าทำอะไรโง่ๆเลยนะ เชื่อฉันเถอะ มันไม่คุ้มกันหรอก
ไม่ได้มีไว้ทักมาและฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น ถึงรักเธอเพียงใด
อุทยานสวรรค์หรือหนองสมบูรณ์เป็นสถานที่ออกกำลังกายของทุกเวทของคนทุกเพศทุกวัย แล้วก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันหลายอย่างหลายชนิดนะครับ เช่นอันแรกก็จะมีวิ่งวิ่งออกกำลังกายกันส่วนใหญ่ แล้วก็จะมี ใช้เล่นเครื่องออกกำลังกายกัน แล้วก็จะมีบางทีก็มีเด็ก เด็กมาออกมาตีแบดเล่นกันปั่นจักรยาน มี เอ่อลำกระบี่กระบอง สำหรับพวกสำหรับผู้สูงอายุ
ไม่มีตัวตน ดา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  ดาดา
เป็นสถานสวนสาธารณะระดับดีมาก
ดาดาดา